ZENSEI AUTO สวัสดีค่ะ วันนี้เราเข้ามาอยู่กับศูนย์นิสสันกับงานติดตั้ง roller lid กับรถกระบะของลูกค้าค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันเลยว่าติดตั้งแล้วจะเป็นยังไง เข้ามาเลยค่ะ โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะเรามาอยู่กับหน้างานแล้วนะคะ เรามาอยู่กับทางช่างบอล เดี๋ยวเราถามช่างบอลกันหน่อยดีกว่าว่าเนี่ยค่ะ เรามาติด roller lid ของอะไรกับรถรุ่นอะไรคะ
อ๋อ อันนี้เป็น roller lid ของรุ่นอ่านิสสันครับผม
อ๋อ เป็นยี่ห้อ roller lid อะไรอะคะวันนี้
เป็นของ Hamer ครับ
เป็นของ Hamer อ๋อแล้วมันมีคุณสมบัติยังไงคะทำไมเราถึงต้องมาติด
ครับผม
roller lid
หลักๆก็กันน้ำกันขโมย เวลาไปทงไปเที่ยวก็เอาของยัดยัดเข้าใต้กระบะได้เลย
อืม อ่าถ้าอย่างนั้นก็คือหมายความว่าเวลาเราปิดก็คือ
ไม่ไม่ต้องห่วง ใช่ครับ
safe ร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่มีขโมยมาหยิบของท้ายกระบะเราแน่นอน
ใช่ครับ ใช่ครับ ครับผม
อ่าแล้วอันนี้งานติดตั้งมันยากไหมอะคะ
ก็อันนี้มันเป็นงานนอกสถานที่ครับ
ค่ะ
ที่ร้านก็ปกติก็สามชั่วโมง อันนี้ก็ก็จะ
อืม
late หน่อยนิดนึงครับผม
ZENSEI AUTO ของเราอะค่ะ รับงานติดตั้งนอกสถานที่ด้วยนะคะ ถ้าเกิดท่านไหนสนใจเนาะก็สามารถติดต่อเข้ามาที่เพจ ZENSEI AUTO ได้เลย เดี๋ยวเราปล่อยให้ช่างทำงานกันไปก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเรากลับมาดูใหม่ตอนเสร็จแล้วนะคะสวัสดีค่ะพี่พี่ชื่ออะไรคะ
สวัสดีครับ ชื่อนิคมครับ
รู้จัก ZENSEI AUTO ได้ยังไงคะ
ทางเพจครับผม
ทำไมพี่ถึงสนใจติดตั้งตัว roller lid ตัวนี้อะคะ
ดูทางเพจแล้วก็คือมั่นใจในการติดตั้งก็คือมีการโปรโมทที่ดีแล้วก็เลยชอบครับ
ค่ะ พี่รู้มาก่อนไหมคะว่าเรามีรับติดตั้งนอกสถานที่
ไม่รู้ครับเพราะผมเคยถามที่อื่นที่อื่นบอกว่ามีค่าเดินทาง ผมก็เลยหยุดไว้ก่อนแล้วก็เลยมาเจอที่นี่บอกว่าไม่มีค่าใช้จ่ายไม่มีค่าเดินทาง
ขอถามนิดนึงพี่ประทับใจ ZENSEI AUTO ไหมคะพี่บอกว่าเข้ามาทำอะไรอย่างนี้ให้พี่
ที่ประทับใจก็คือการ wrap ฟิล์มตัวรถนะครับ เหมือนกับว่ารักษารถให้เราดูแลรถ่
ใช
ให้เราดี ประทับใจในการติดตั้งครับ เยี่ยมมากครับ
เรียบร้อยแล้วนะคะ กับการติดตั้งฝาปิดกระบะท้ายจากแบรนด์ Hamer นะคะกับรถรุ่น Nissan Navara Pro นะคะ ตัวนี้ค่ะ สเปคเทพๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะว่าตัวฝาปิดกระบะท้ายนี้ทำงานกันยังไงค่ะ ถ้าลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจติดตั้งฝาปิดกระบะท้าย roller lid สวยๆ เท่ๆ แบบนี้นะคะ สามารถติดต่อเข้ามานะคะ ได้ที่เพจ ZENSEI AUTO สี่คูณสี่ ปรมาจารย์ด้านออฟโรดค่ะ และสุดท้ายนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ